ปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อนปลาม้าปลากดคัง ปลากระดีที่ทำปลาร้านะครับพวกนี้ทางกัมพูชาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ในขณะที่บ้านเรานี่แทบจะ ไม่มีคือมีน้อยมากทีนี้สัตว์น้ำที่บ้านเราส่งไปขายที่กัมพูชาครับก็จะเป็นประเภทพวกสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงนะครับเช่น ปลาสวายปลาชะโดนะครับปลายี่สกปลานวลจันทร์พวกนี้ ช่วงเวลาการค้านะครับ กัมพูชานี่เขาจะมีเวลาในเรื่องของห้ามจับฤดูปลาวางไข่อยู่ก็คือเดือนพฤษภาถึงเดือนกันยาช่วงนี้ห้ามโดยเด็ดขาดเมื่อห้ามโดยเด็ดขาดเนี่ยความต้องการบริโภคสัตว์น้ำอะไรต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะส่ง ไปจากเมืองไทยนะครับสัตว์น้ำบ้านเราที่กล่าวเมื่อกี้นะครับก็จะออกไปขายทางกัมพูชานะครับแล้วพอเดือนตุลานะครับตุลาถึงเมษาเนี่ยเขาจับได้เยอะแล้วแต่เนี้ยเขาก็จะเอาเข้ามาแทนเข้ามาขายแทนที่นะครับเนี่ยวงจรในลักษณะของการค้าขายก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้ด่านถามว่าบทบาทของด่านที่เกี่ยวข้องตรงนี้ มีบทบาทยังไงนะครับด่าน มีหน้าที่ดูแลในเรื่องของการค้าตรงนี้ ให้มันเป็นไปตามพรบต่างๆคือข้อกฎหมายนะครับ เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการโรคระบาดสัตว์น้ำที่เข้ามาบ้านเราเนี่ยจะต้องปลอดโรคนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องด้านอาหารหมายถึงว่าสัตว์น้ำเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องปลอดภัยคนบริโภคแล้วก็จะไม่ได้ รับอันตรายนะครับตรงนั้น ทีนี้วิธีการเนี่ย กรมประมงนะครับเตรียมพร้อม เข้าสู่ AEC นี่ก็จะเตรียมในลักษณะของการ ให้ความสะดวกในเรื่องของการบริการก็คือเราเอาระบบ Single Window นะครับที่จะมาเชื่อมกับของศุลกากรทดสอบมาเมื่อปี 56 นะครับปัจจุบันนี้ก็เกือบ 100% นะครับปี 58 ที่เชื่อว่าจะเข้าสู่ระบบ ตรงนี้ได้ 100% นี่ก็คือการให้บริการนะครับ ทีนี้ทางในระดับกระทรวงก็เหมือนกันนะครับเล็งเห็นในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการค้าเหล่านี้ก็คือ ปี 58 เนี่ย จะทำในลักษณะของการบูรณาการ One Stop Service นะครับด่านกักสัตว์นะครับการตรวจสัตว์น้ำด่านตรวจพืชกรมวิชาการเกษตรก็จะบูรณาการในเรื่องของการให้บริการ ผู้ประกอบการนะครับพ่อค้าที่จะค้าขายที่จะ ส่งสินค้าออกไปขายหรือจะนำสัตว์น้ำจากต่างประเทศเข้ามาขายนี่ก็สามารถที่จะติดต่อในจุดเดียวนะครับจุดเดียวก็คือจุดบริการของด่านสังกัดกระทรวงเกษตรตรงนี้ครับผมก็คิดว่าจะนำเรียนเพื่อไม่ให้เสียเวลาแค่นี้ครับผม
ทีนี้ในส่วนของ ปัญหานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการนำเข้าส่งออกพวกสัตว์น้ำทั้งระหว่างประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ปัญหาหลักๆมันของมันคืออะไร ที่เป็นปัญหาที่ ทำให้เวลาเอาเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องมีปัญหาที่ด่านศุลกากรอย่างเช่น มีไหมปลาบางอย่างห้ามเข้ามีไหม
ครับในเรื่องของปัญหาในตรงนี้เนี่ยเรามีพรบเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าและส่งออกก็จะห้ามสัตว์น้ำบางชนิดที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับห้ามออกไปแล้วก็สัตว์น้ำบางชนิดถ้าเป็นอันตรายนี่ก็จะห้ามนำเข้ามาก็คือพรบที่เกี่ยวกับไซเตสตรงนี้นะครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง ที่เป็นปัญหาก็คือการลำเลียงสินค้าสัตว์น้ำจืดนี่ส่วนมากจะในลักษณะของสัตว์น้ำสดใช่ไหมครับสัตว์น้ำสดเนี่ย เราเข้ามาเนี่ยกว่าจะถึงผู้บริโภคเนี่ยมันก็ใช้เวลาตรงนี้นิดนึง
อะไรสดนะครับอย่างนี้
นะครับ สดหมายถึงว่าสัตว์น้ำที่จับน้ำสดๆนะครับผม
เอาปลาสด
ปลาสดนะฮะทีนี้เราก็ต้องตรวจละเอียดนิดนึงหมายถึงว่า ถ้าเกิดพ่อค้านี่เขาใช้พวกยาหรือสารเคมีที่จะเป็นอันตรายตรงนี้เราก็จะต้องเก็บสุ่มตัวอย่างตรงนี้มาเก็บครับผมครับ
ก็คือสัตว์น้ำที่เข้ามาอาจจะมีการแช่สารบางอย่างเช่นฟอร์มาลีน
ใช่ครับผมใช่
นะฮะ
เราต้องเก็บตัวอย่างนี้มาสุ่มตรวจนะครับตรวจเพื่อจะมั่นใจได้ว่าสัตว์น้ำที่เข้ามาขายเนี่ยผู้บริโภคต้องปลอดภัยนะครับในตรงนี้ครับผม
คราวนี้เวลาที่เราส่งออกอาหารทะเลที่สำเร็จรูปแล้วนะฮะเช่นพวกลูกชิ้นพวกปูอัดที่เราส่งออกไปนี่นะครับ มันมีกระบวนการในการที่ต้องผ่านพิธีการศุลกากรอย่างไรบ้างไหมเอกสารต้องใช้มีอะไรบ้างไหมฮะคือเงี้ยแนวโน้มเนี่ยนะครับกัมพูชา โดยเฉพาะพนมเปญเนี่ยจะมีคนไปเที่ยวเยอะ แล้วก็ อาหารทะเลสำเร็จรูปของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการของในอาเซียนขณะนี้ เช่นพวกลูกชิ้นพวกปูอัดพวกเต้าหู้นะครับซึ่งเป็นทำจากอาหารทะเลทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเข้าไปเจาะตัวนี้ของเราเข้าอยู่พม่าเยอะละนะครับตอนนี้เราไปจีนด้วยนะครับประเด็นคือว่าถ้าเกิดข้ามชายแดนไปเนี่ยครับอาหารเหล่านี้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ready to eat ready to eat คือพร้อมที่เข้าไปปรุงได้กินได้เลยนะครับ กระบวนการของการส่งออกไปตรงนี้จะต้องมีขั้นตอนการเตรียมเอกสารอะไรบ้างไหมครับที่จะต้องผ่านพิธีการศุลกากรให้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ครับ ตรงนี้นะครับ คือถ้าสนใจที่จะค้าขายในลักษณะอย่างนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะต้องไปแจ้งทะเบียนที่ด่านนะครับเพราะว่าในเขตพื้นที่ชายแดนของเราเราจะมีด่านอยู่ทุกจังหวัดยกตัวอย่างว่าอย่างไทยกัมพูชาเนี่ยพื้นที่สระแก้วเรามีด่านตรวจน้ำที่สระแก้วทางจังหวัดจันทร์เราก็มีด่านของจันทร์นะครับที่ตราดก็จะมีด่านที่ตราดทีนี้ในเรื่องของการค้าตรงนี้ เราก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนนะครับหลักฐานในการขึ้นทะเบียนก็จะมีพวกใบ บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ใบค้าสัตว์น้ำอ.6 นะครับไปขอที่ว่าการอำเภอนะครับค่า ค่าธรรมเนียมก็รู้สึกว่าจะ150 บาทนะครับ150 บาทต่อปีนะครับอันนี้ทีนี้เมื่อเราได้เอกสารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปขึ้นทะเบียนที่ทำการของด่านตรวจจับสัตว์น้ำโดยเจ้าที่ก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จเราก็สามารถที่จะ ดำเนินการในส่วนของเอกสารนะครับซึ่ง